มาอยู่มุมสูงนะครับ ดูรถไฟเข้าสองขบวน วันนี้เป็นคู่ของ รถด่วนพิเศษ สี่สิบ Surat Thani ปลายทาง Krungthep Apiwat ที่ล่าช้ามานะครับ เนื่องจาก มีอาการ คันที่สองที่สามชำรุดนะครับ โดยเฉพาะคันที่สามนะครับ เห็นว่ามีลักษณะของ น่าจะเป็นน้ำมันหรือมันเครื่องรั่วเนี่ยแหละครับ ก็เลยทำให้รถล่าช้ามาวันนี้ มาเจอกับสามหนึ่งที่สถานีบ้านโป่งพอดีอ่ะ สองขบวนนี้เลยมาเจอกันที่สถานีบ้านโป่งนะครับ ปกติจะไม่เจอกัน นี่ครับ เริ่มต้นคลิปก็จะเห็นไฟของขบวน สี่สิบ นะครับ ตอนนี้เป็นไฟของขบวนที่สามหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวไปที่ทักษิณาสามหนึ่งกำลังเลี้ยวเข้าเทียบชั้นสองนะครับ ศูนย์ก็จะเข้า เทียบชั้นหนึ่งครับ มีผู้โดยสารขบวนสามหนึ่งก็ค่อนข้างเยอะทีเดียวครับ สี่ศูนย์ได้รถจักรทำขบวนด้วยนะฮะ สี่ศูนย์วันนี้ใช้รถจักรทำขบวนนะครับ เลยล่าช้ามา ได้อาสตอมหมายเลข สี่สี่ศูนย์ห้า ทำขบวนนะครับ สี่ศูนย์วันนี้
โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยครับ ชานชาลาที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของท่านโปรดระมัดระวังอันตรายจากท่านที่ลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถที่ออกจากชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนสามหนึ่ง รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีกลาง Krungthep Apiwat ถึงปลายทางสถานีกลางหาดใหญ่ครับ และขบวนรถที่ออกจากชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษบุรีรามนครสวรรค์ รับส่งผู้โดยสารเข้าทางการสถานีสุราษฎร์ธานีซึ่งใช้อาคารสถานีเพชรบุรีครับ รับส่งพิเศษขบวนสามเริ่มต้นจากสถานีบ้านโป่งและหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ และขบวนรถด่วนพิเศษขบวนสี่ศูนย์ออกจากสถานีบ้านโป่งและหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชประสงค์ สถานีศาลายา สถานีราชพฤกษ์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งเป็นทางของการรถไฟขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทาง เพื่อความในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงจะโอกาสได้รับใช้ได้อีก ขอขอบคุณครับ
ที่สู่ก็ออก Banpong ไปล่าช้าประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งครับ